เจ้าเสือป่าครับ ว้าว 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 นี่คือเจ้าเสือป่า นี่คือเจ้าเสือป่าอีกตัวหนึ่งครับ ว้าว โบ ว้าว โบ ว้าว นี่ตัวหนึ่ง เขาคือเจ้าเสือป่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสือป่าขึ้นต้นไม้ครับ นี่ครับ นี่ครับดู ดูเขาขึ้นแล้วลงไม่ได้ครับ ต้องลงเองครับ อืม อันนี้เจ้าโบ้ครับ เจ้าแมวป่าเจ้าเสือป่า เสือแห่งไร่รัตนภิบูรณ์ครับนี่ เจ้าเสือโบ้แห่งรัตนภิบูรณ์ นี่ โดดลงมาแล้ว เขาอยู่ด้วยกันครับสองตัวครับสองเสือ เสือสามสีกับเสือลาย นี่ครับ